สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คนเก็บเห็ด มาค่ะ เข้าป่าอีกแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ ดูนี่ค่ะ นี่ อันนี้อาจจะมีคนมาแล้วนะคะเนี่ย เห็นคนเขี่ยดินแล้ว ลองเดินดูแถวๆนี้ดูกัน เพราะว่าที่นี่เป็นที่ใหม่นะคะ ค่ะทุกคนมานี่ค่ะ นี่ อันนี้เขา คนที่เก็บเห็ด ทำไมเขาไม่เก็บดอกนี้เนาะ อาจจะไม่เห็น มาถึงปุ๊บก็เจอเลยดูค่ะ นี่ตัวนี้ นนๆ ตัวนี้ ไหนดูสิ ใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ โอ้ ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้ ดูเห็ดบาน เขาไม่เก็บ มาดูสิ ใช้ได้ไหมเอ่ย ถ้าใช้ได้เราก็จะเก็บมันเนาะ นี่ โอ้โห นี่อย่างงามเลย คือที่ตรงนี้จะติดๆกับที่เราขับ ที่เราจอดรถนะเนาะ ไม่ต้องแบกไกล แค่ก็จับเก็บไปด้วย โอ้โห ดูอะไรนี่ โอ้ ใช่จริงด้วย นี่ค่ะ นี่ โอ้โห ทางนี้เห็ดบานหมดเลยค่ะทุกคน เห็ดบานแต่ก็ยังอ่อนอยู่ เราจะเอาไปด้วยนะคะ ไหนลองดูแถวๆนี้ดูสิ กลิ่นหอมๆ ใช่ไหมเอ่ยเนี่ย อุ้ย ใช่ ใช่ เจอเห็ดอยู่ข้างทางค่ะ ไหนดูซิ
3 ดอก 4 ดอก
โอ้โหหลายดอก สุดๆใช่ไหม
มันก็ใช่
โอ้ย
มันก็ใช่
ไปเอาของมาขุดไปมันแน่น เดี๋ยวจะโน่นทางโน้นก็มีใช่ไหม
โอ้สวย ทางโน้นก็มี
เดี๋ยวขึ้นข้างบนเนาะ
โอ้ยตรงโน้นเยอะแยะโอ้โห
โอ้โหเจอเห็ดแล้วค่ะ มาดูก่อนมา ดูสิโอ้โถ เห็ดเยอะแยะเลย มาดูตรงนี้ค่ะ นี่โอ้โหเห็ดสวยงามมากเลย ดูค่ะ สวยสวยสวย เดิน แป๊บนึง โอ้โห เยอะมาก
โอ้โหเยอะ
เยอะมากเลย เดี๋ยวขุดออกมาก่อน โอ้โห
โอ้เห็ดปวกนี่
เห็ดปวกก็มี นี่
กวางกิน
โดนนางกวางกินใช่ไหม นี่เลยค่ะ แต่ว่าบานแล้วนะคะ แต่ก็ยังดีที่เราเห็นเห็ดโอ้โหมาดูทางนี้ค่ะ นี่ทางนี้ โอ้โหนี่อาจจะเน่าแล้วนะคะเนี่ย ยังไม่เน่าเนาะ โอ้ ช่อนี้ใหญ่อุ้ย ชุด โดนไปนิดนึง โอ้โห เยอะแยะ ตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเก็บไป ไปไม่ไหว
นี่เลยค่ะ สุดยอดเยอะ
ข้างหลัง
ข้างหลังก็มีเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวกัน แป๊บหนึ่งตรงนี้หลายดอกเลย นี่เลยค่ะ นี่มันจะขึ้นมาแตกมาแบบนี้ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ ไม่ใช่ไหม อันนี้เห็ดอื่น โอ้โห ดูนี่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะดู เต็มเลย แล้วก็ไปทางนู้นค่ะ เอามาเก็บดูสิ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่อ้าว คอเกือบหัก เอา เก็บดู เก็บเก็บเก็บเอาเลย กลัวจะเหยียบเห็ดข้างหลัง
ไม่ลองแล้วนะเก็บเลยนะ
เอาเลย บานหมดแล้วใช่ไหม ดูตรงนี้ค่ะ อันนี้จะติดกับถนน ถ้าเห็ดบานอย่างนี้เราก็จะเอาไปด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องแบกนะคะ ดอกนั้นยังดีหรือเปล่าข้างล่างดูเหมือน
เบอร์หนึ่งอยู่
เบอร์หนึ่ง อาจจะไม่ดีแล้วมั้ง เออนั่นไม่ต้องแล้วแหละนั่นน่ะ
บดตากบ่
เออไม่แล้วแหละ เพราะว่า มัน แตกๆอยู่แล้วอะเดี๋ยว
ไว้เชื้อมันนะ
โอ้โห
เอา
ดีใจไหมเห็นเห็ดเยอะขนาดนี้
ยังไม่เยอะ
ไม่ที่เดียวกัน จุดเดียวเนี่ย
ใกล้ๆนี่โอเคอยู่ แต่มันไม่มีที่
มาค่ะถอยถอยถอย
ไปไป
ถอย นี่เลย ตรงนี้นะคะ
นี่บ่เห็นมัน
ฮะ ไม่เห็น <laughs> โอ้ทางนี้ก็มีเห็นไหม มาค่ะ ไปทางโน้นแป๊บนึง
เอาเก็
เมื่อกี้แค่ไม่เห็นตรงนี้
บสองดอกสามดอกนี่
นี่
น่าเห็ดปวกเอาไหมนั่น
ถ้าไม่เน่าก็เอา ตรงนี้ค่ะอันนี้ก็มีดอกหนึ่ง นี่
โอเคเอาเลย
โอ้นี่ไม่ดีแล้วมั้งเนี่ย ดูคำจะดำๆแบบนี้เห็นไหมคะ แต่ก็แข็งอยู่นะคะเนี่ย เก็บตรงนี้กัน ดูสิ โอ้ยตรงนู้นก็มีโอ้ย อันนี้ใช่ไหมเอ่ย โอ้ย ตรงนี้ก็ใช่ค่ะดู นี่เบอร์หนึ่งเลย
อืม อันนี้
บานมากไหม
อยู่ใกล้ๆนี่เอาเลย ไปตาก
อ๋อนี่ ดูสิดอกนั้นจะเอาไหม
ดูตัวนั้นก่อน โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเคเดินมาทางนี้ค่ะ
นี่เห็ดปวกนี่
อาจจะเน่าแล้วนะคะ เห็ดปวก เน่าแล้ว
อืม ยังแตกต่างอยู่นะ
โอ้
ว่าอยากได้เห็ดปวก
มีคนอยากได้เห็ดปวกเหรอ นู่นค่ะพี่ลูกเก็บเห็ดปวกอยู่ มาค่ะเราเก็บทางนี้เลย อยากดึงมาก นี่ อู้แน่นอันนี้เราต้อง ขูดนะคะ กลัวจะหัก นี่ โอ้สุดยอดเลย ดูนี่ค่ะ โอ้ ดอกนี้มีรากไหม รากดอกนี้มีรากไม้นะคะเอาออก นี่ โอ้ยเห็ดสะอาดมากเลย นี่ นี่นะคะ นี่
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บลงมาทางนู้นดินี่จะได้ถ่ายทางแม่
เอาตัวนี้ไม่นอน ใกล้ๆนี่
อ่ะนายบอกมีหนอนก็เอาล่ะ
โอ้ นั่นอยู่เนี่ย โยนไปก็ถึง เข้ารถละ ถ้าไม่เอาเดี๋ยวไม่เต็มถังนะ
โอ้ยนิดเดียว เต็มถังแล้วนะเนี่ย นี่ อันนี้ยังไม่หมดนะเนี่ย เนี่ย นี่อันนี้ต้องขูดนี่แน่นมากเลย อ่ะ โอ้โห สวยมากมาก ทำดีๆนะ <laughs> อ่ะกลบหลุมก่อน ข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้เยอะ
ตรงนั้นขูดแล้วเหรอเบอร์หนึ่งเมื่อกี้ตรงนั้นอะ
โอ้ย โอ้ผมไม่ลงแน่
ดูเข้ามาค่ะตรงนี้ ว้ายเหยียบดีๆ
ข้างหลังข้างหลัง
เอ
นี่
อ เต็มถังแล้วนะคะที่นิดเดียว โอ้ย
ใช้มือเลยนั่นนะ
โอ้โห ดูตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูตรงนี้ค่ะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว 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 เอาเลย เก็บเลย ดูสิ เป็นแถวเลย เห็ดสะอาดมากเลยนะคะ
มันแห้ง
ไม่มีฝนแห้งค่ะ ผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์ไม่มีฝนเลยนะคะ นี่มาดูถังกันค่ะทุกคน ดู แป๊บเดียวถังเต็มเลยค่ะ ดู เยอะมาก มานะคะ ข้างหลังนี้ ไหนดูสิ โอ้โห ต้องลงไปเก็บข้างล่างไหม นี่ตรงนี้
ตรงนี้มัน ดอกนี้มันอยู่ มันออกยังไง
โอ้ นอน นอน
ดูขามันก็ โอเค
อุ๊ย ดูมีอีกดอกหนึ่งข้างล่างเนี่ย
ทำไมคดอย่างนี้
<laughs> เละเลย โอ้โห ดูค่ะ มันแตกเลยนะคะ ดู แต่ว่าไม่เน่านะคะ
หัก
ดอกงามๆ โอ้ ขาสั้นมาก นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่
สองดอก
โอ้ แล้วตรงนั้นก็มีเหรอ
ตรงนี้
อ่ะ ดึงออกมา นี่สวยๆ เลย โอ้ ใหญ่นะ นึกว่าเล็กๆ
โอ้ ดอกนี้ก็ใหญ่
โอ้ ยาวเนาะ โอ้ หักแล้วมั้ง โอ้ ขาสวยงามมากเลย มาค่ะ
นี่อีกดอกหนึ่ง
ไหน
นี่เลย
โอ้
เอ้า
โอ้ โอ้ขาสวย เสียไปเลย
เต็ม
เต็ม ดูนี่ค่ะ โอ้โหดีใจไหมไม่ต้องแบกเห็ด ไหนลองดูแถวนี้ดูสิ จะมีอีกไหม
นี่
นั่นได้เหรอ
นี่
ไม่ใช่ค่ะ
หมดแล้วละมัน นนนอะไร
ทำไมล่ะโอ้
นนละ
เอาไปทางนู้น มาทางนี้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดนี่แหละ โอ้
ใช่อยู่
แล้ว มันนี่ก็ใช่เนาะ โอ้โห
นี่ดูข้างบนนู่น
โอ้โห
ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่นะข้างบน
ไหนดูซิยังใช้ได้ไหม อุ้ยอาจจะเน่าไปแล้วนะเนี่ย
เอาไปตากได้ไม่น่า
นี่
เบอร์ 5
โอ้เนี่ยไปตากค่ะทุกคน
ตาก
ติด มาตรงนี้ค่ะ ไหนดูสิ นี่ โอ้โห เห็ดเยอะแยะเลยค่ะ อ่ะวางนี่เดี๋ยวมาเอา ถังเต็มหมดแล้วนะคะ
ดอก
ไหนดูสิตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย นี่ นี่ ใช่ไหมโอ้อันนี้ไม่ใช่ มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห นี่ ขาวจั๊วะเลย สะอาดสะอ้าน
ดอกนี้ก็
ดอกเล็กเหรอ
ใช่บน
เออ ที่ตรงนี้มันจะเป็นเนินเขานะคะ จะไม่ชันเท่าไหร่ ลงข้างล่างดูสิ ดูค่ะ เป็นถนนแล้วรถเราจอดตรงนี้นะคะ เก็บเห็ดง่ายๆเลยค่ะที่ตรงนี้ ดูซินี่อะไรเอ่ย โอ้ไม่ใช่ค่ะ ดอกไหนที่เราที่ตรงไหนที่เราเห็นนูนๆนะคะเรากดแล้วมันยุบลงไปนี่แปลว่าไม่ใช่เห็ดมาซึทาเกะค่ะ เห็ดเยอะไหม
จะให้พี่ลงตรงไหนล่ะ
<laughs> ตรงนู้นลงง่ายอยู่เดี๋ยวไปรับเห็ดเดี๋ยวกันปล่อยเห็ดมาทางนี้ฉันจะรับระวังนะ
ได้ละได้
โอ้โหดู จุดเดียว ได้มาเต็มทาง <laughs> คือเห็ดบานค่ะเห็ดบานมันจะเต็มไว เมื่อกี้ก็เก็บได้นิดนึง อันที่จริงวันนี้เรากะว่าเราจะเก็บแต่เบอร์1เบอร์2แต่ว่าอันนี้จะติดกับทางเราก็เลยเก็บมา
ถ้าไม่ได้แบกก็เอาอยู่
เห็ดบาน เราไม่ต้อง แบกมาแบ
แบกไกล
กไกลค่ะ ไหนดูสิ ดูเห็ด อุ้ยสวยงาม เห็ดขาวสะอาดมากๆเลย ดูนี่ค่ะ